เราจะตั้งเป้าหมายอย่างไร ให้แม่นยำและไม่เยอะ หลายองค์กรกลับมีปัญหาว่าเวลาที่เราจะตั้งเป้าหมายการทำงานประจำปีหรือประจำเดือนนั้นเนี่ยเรามีเรื่องราวที่ต้องทำอยู่มากมายเต็มไปหมด พยายามวัดค่าในทุกๆจุดที่เกิดขึ้น แล้วสุดท้ายก็พบปัญหาว่าไม่สามารถที่จะโฟกัสทีมงานหรือตัวเราเองให้ผลิตผลงานตามที่เราต้องการได้ เพราะด้วยความที่มันเยอะเกินไป ดังนั้นเทคนิคในการตั้งเป้าหมาย เราบอกว่าเราไม่ควรตั้งเป้าหมายเกินกว่า 3 ตัว ให้เราเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดของการตั้งเป้าหมายออกมา และดูซิว่าสิ่งเหล่านี้มันใช่ที่เราต้องการหรือไม่ นอกจากนั้นแล้วเป้าหมายจะต้องไม่ซ้ำกัน มันควรจะแยกออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด ถ้าเราทำได้แบบนี้เราจะมี 3 เป้าหมายในการทำงานที่เราโฟกัสได้ และแม่นยำตรงต่อความต้องการมากที่สุดนั่นเอง หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ